คุณสายหยุดครับ
ครับผม
อ้าวเชิญครับเป็นยังไงเอ่ยปัญหาเรา
ครับผม โดนบังคับคดีอะครับมีหมดอายุความไหมครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
โดน ฟ้องอายุ
ครับ
บังคับคดีแล้วอะครับ
ยึดอะไรไปแล้วครับ
ครับ
ยังไม่ยึดครับยึดไม่ได้เลยครับเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยครับโดนบังคับคดีไปต้องหลายปีแล้วครับ5-6 ปีแล้วครับแต่ว่าเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยครับ
คือเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีถ้าโดนคือต้องยึดแล้วเนาะเดี๋ยวแฟนรายการท่านอื่นเขาจะงงนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการกระบวนการบังคับคดี
ครับ ครับ
ศาลพิพากษาไปนานหรือยังครับ
ครับ 5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปีเดี๋ยวฟังทนายนะเชิญฮะพี่เกษมครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับก็นี่ ถ้าเราถูกฟ้องแล้วก็ศาลพิพากษาให้เราชำระหนี้กับเจ้าหนี้นะฮะก็เจ้าหนี้ก็พูดง่ายๆก็โจทก์ ในฐานะเราเป็นจำเลยเนี่ย ถ้าศาลมีคำพิพากษาแล้วถึงที่สุดแล้วเราไม่เอา ชำระหนี้ตามคำพิพากษาเจ้าหนี้เขาก็ชอบที่จะมีสิทธิ์ ดำเนินการบังคับคดีนะฮะเขาเรียกเป็นการสืบทรัพย์บังคับคดีเอากับทรัพย์สินของเราเนี่ย ภายในกำหนด10ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับดังนั้นใน 5-6 ปีนี้ยังอยู่ในระยะเวลาในเรื่องของการบังคับคดีอยู่นะครับ
อืม
นั้นในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือถ้า
ผม คือว่า
เอาฟังก่อนฟังก่อนคุณสายหยุด
เรา นะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยคือถ้าเราประสงค์ที่จะไม่ให้เขาบังคับคดีนะฮะให้มันสิ้นสุดไปเราก็ไปเจรจากับเจ้าหนี้ นะฮะว่าจะขอผ่อนชำระหรือจะขอต่อรองขอลดหย่อนเขายังไงโอเคอันนั้นมันยังสามารถคุยกันได้นะครับ
อืม
นั้นตามคำพิพากษาก็คือก็ยังคุยกันได้ชั้นบังคับคดีก็ยังคุยกันได้นะครับไม่เป็นไร
อืม
นะครับ ในทางปฏิบัติผมให้แนะนำให้ติดต่อกับเจ้าหนี้เขาดีกว่านะฮะแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องไปเสียหายในเรื่องของ
ครับผม
เวลาถูกยึดทรัพย์แล้วก็เราต้องแก้ปัญหาอีกเยอะ
อืม อืม
บางทีเขาไปยึดบ้านที่ติดจำนองเนี่ยแทนที่ว่าเราจะไปเคลียร์หนี้เขาอย่างเดียวเราจะต้องไปเคลียร์หนี้ของไอในส่วนที่ติดจำนองด้วยนั่นก็จะเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับ
ครับ
ดังนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยไปคุยเขาดีกว่านะฮะคุยกับเจ้าหนี้ระยะเวลาบังคับคดีก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือ10ปีนะครับ
อืม
นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ
ครับ นะ
ครับผมคือ10
ชัดเจนนะ
ปีก็คือหมดอายุความใช่ไหมครับ
เขาเรียกระยะเวลาบังคับคดีเขาไม่ได้เรียกอายุความ
อืม
นะฮะมันเป็นระยะเวลาบังคับคดีตามคำพิพากษานะครับ
อ๋อครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเรา
ครับผม
เขาไม่ดำเนินการภายใน10ปีมันก็อาจจะสิ้นระยะเวลาในเรื่องของการบังคับคดีอันนั้นก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าผมฟังดูเรื่องนี้มันยังอยู่แค่ประมาณสัก 5-6 ปี นะฮะ
ครับ
5-6 ปีมันก็ยังอยู่อีกหลายปีนะฮะว่าป่าที่ระยะเวลาการบังคับคดีก็จะสิ้นสุดลงไปนะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อ่ะตามนี้นะ
โอเคเข้าใจครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณ
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมครับ